ที่จริงมันต้องตี 5ออกไปเดี๋ยวนี้เลยไป ไปเลยเต็มใจเนี่ย โอ้โหก็จะมาลงแพพอดี
พูดอยู่ได้อะ
จริงๆเขาต้องมาหน้าไหนวะ
ฮะ
ธันวามกรา
มกราก็ได้อยู่มั้งเนาะท้ายของเรานะคะจะเจอหินหน้าผานะคะ
ฮะ
จากแกรนด์แคนยอนค่ะ
เออ <laughs> คือแข่งกันย้อน
ไม่ใช่ยังไม่ได้ลากตัวเองสักนิดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวรอแป๊บก่อน
เอ้า
ใช่
ทอดแผเหรอคะ
ใส่อวน
แต่ได้ยินเสียง
ลากอวน
แกงพวกแกปลาหนีหมดแล้วอีเฮ้ย
รองเท้าลอยปลาได้แล้วปลาติด
กลัวรองเท้าลอยไง
เต้า
ร้อนร้อนร้อน
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ อย่าไปทัก
พี่หม่อมยูเอา
คนแก่อะ
โช
แบงค์อย่าไปใกล้มัน
จูหรืออะไรขวดชมพูพี่หม่อมมา
มึงอย่าพูด พี่แบงค์จะเดินทำไมล่ะเขาให้ลอย
ดู
แล้วเราเดินทำไม
แล้วเรือดำ
ระวังปากเดี๋ยวเราก็จะลอยนี่ไงลอยไปดูเนี่ย
รับเบียร์ให้พี่หน่อย
ลอยไป
เอ๊ะคนอื่นเขาทำไมลอยอยู่ทำไมจมล่ะ แบงค์
เดี๋ยวเขา
แบงค์รองเท้า
ลอย
เกือบหลุดจับเชือกไว้
มันจมเกินมันจมเกิน
คะ
กล้องไม่ดีเลยเนี่ยตอนนี้อยู่ท้ายน้ำเนี่ย
เธอ ชื่นใจลองลงดู
ลองดู
จริงๆมาแล้วเราต้องลุยนะเธอ มาลงมาลงมา
วันพรุ่งมันจะเจ็บคอ
เออ
ไม่
เราเจอ
เขาให้รางวัลน้ำ
จระเข้น้ำจืดที่แม่ละเมาค่ะ
สองรองเท้า
สายพันธุ์ใหม่ นู่นอีกตัวค่ะนู่นอีกตัวหนึ่ง
เหนื่อยว่ะ นู่นตัวนู้นค่ะ
แต่พันธุ์นู้นจะดุนิดนึง
ตัวนู้นจะดูแบบอันนี้หน่อยนะ
ดุนิดนึงเกรี้ยวกราด
ไม่เป็น แม่ไงจะแบบออกเท่ๆหน่อย
ใส่แล้วใส่แล้ว
สาวๆเลย ติดกิ๊บข้างๆขาวๆอะค่ะอีจระเข้ตัวนี้ติดกิ๊บนะคะ
<laughs> แต่จระเข้ตัวนี้ชอบฉี่ตามแม่น้ำค่ะ
ลุงเหนื่อยไหม
นี่พูดไม่หยุดเลยค่ะ
ที่เจอพวกหนูอ่ะ
เออ
อ๋อ
เหนื่อย
โอเค
ลุงบอกรำคาญหูหน่อย
สนุกไหม ลุงทำไมต้องกัดฟันพูดด้วยล่ะ
อืม
ไม่ต้องขู่เขาล่ะ
อ้าวเหรออ๋อเหรอ
ขู่เขา เหนื่อยก็ขึ้น
ลุงเบาไม่
มันขึ้นเรือไปเรือได้แล้ว
เราต้องสู้
ฮะ
อ้าว
ใคร
อ๋อ
เอา
เอาไว้มาเลย อุ้ยรองเท้าว่ายไม่ได้
mermaid เร็วๆ
รองเท้าเปียกแล้ว
เอา
แบงค์เธอจับปลาฉันสิ เนี่ยปลาตัวเบลอเลย
ปลากินมาได้
ปรากฏว่าเย็นนี้ไม่มีปลานะคะเพราะอีพวกนี้ค่ะปลาหนีหมดเลย
เออ ปลา
อย่าขายชาติ
ขอพี่ เหนื่อย เดินตามน้ำอะน้ำไปอย่างเงี้ย แพสีแดงแป๊บนึงนะคะ พี่แพสีเหลืองคะเร็วๆหน่อยค่ะไปแก้แพสีเอาผล
อันนี้ที่ลากมาเมื่อกี้เหรอคะ
ได้ปลาด้วยได้ปลาด้วยดูยัง
โอ้
ตะเพียนนะ ปลาตะเพียนนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ปลาตะเพียนใช่ไหม
พี่แบงค์ ได้ตอน
กันน่ะ
อันนี้มีแต่คอนเทนต์น่ะต้องคอยจับไว้จริงๆต้องตั้งกล้องทิ้งไว้เลยก็ได้
ใช่ป่ะ
เออ
อันนี้ป่องที่เท่าไรครับพี่
ไม่ได้นับเลย
ให้ไปคลิกใหม่
เขาไม่ค่อยกินฝั่งนี้ไม่คุยแต่กิน
เราเน้น กินจนจะหมดลัง
พอเขามีมาถุงเดียวอีตรงนั้นน่ะ
ปล่อยเขา
แต่ดูที่ลอยก็ได้เนี่ย มันได้ยินเสียง
เอาหมากลัวค่ะหมากลัวค่ะ เออ
เข้าแพแดงจริงๆด้วย
พี่มอมสู้ สงสารหมาเลย
ใจเรานะ
ไอ้หนูลูก
ไม่เอาแพ้เหลืองค่ะ
น้อง ไม่ต้องตามจะวิ่งมาทำไม
น่าสงสารมันก็
และบลงก็ได้นั่ง
อ๋อ
อันนี้ VIP ครับค่อยๆเดินครับค่อยๆเดิน
น้ำหนักมากกว่า50ลงเดินกรุณาลงเดินด้วยนะคะ
ลองค่ะ ร้อนไหม
เจ็บ
ร้อนใช่ไหม
มันเจ็บตีนไม่ร้อนแต่เจ็บตีน โอ้ my god
เข้าแมวนะเพื่อน
โดนหลาน
หมดยัง
มันยาก
ตอนน้ำเยอะมันขึ้นสูงถึงขั้นไหนคะพี่
ข้างบนนี่เลยครับ
แล้วยังมีคนมาล่องเรือใช่ไหมเที่ยวเนาะ
หมดละ
มันแรง เหมือนไม้ไผ่จะบาดขาเลย
น้ำดีกว่า
บุญหัวแกงบุญ ที่วางบุญ
ลงน้ำเล่นมั่ง
นัดกันไปไหน
จะได้ไม่เหงา
ฮะ เล่นน้ำได้ลูกน้ำเชี่ยวดิอ่ะ
มีแฟนยัง ดีแล้ว
รองเท้าเขายังอยู่ครบข้างไหมวะ
ยังอยู่ ถ้าหายก็สองคนนั่นน่ะ
ใช่ไหม
ถ้าหายลงล่องเรือกลับไปหารองเท้าใหม่นะ
เดี๋ยวมันไหล
เรือรั่วงั้นนะ
มันไหลไปข้างหน้า โอ้ย โอ้ย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย เอาขึ้นไม่ได้เอา
ดึงมันมาดึงมัน
หวังดีช่วยพี่เขา
โอ๊ยเหนื่อย
เหนื่อยจริง
ให้หัวเหนื่อย
กลัว
เจอบ่อยๆ
ฝากบอกพี่บอกแดกไปได้แค่มัน ยังไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนกัน แค่ไว้ก่อนจะไม่รู้สึก
เย็น รู้สึกม่วนแล้ว
รู้สึกม่วน
ทำไมสีเหลืองเงียบอ่ะ
สีเหลืองสู้สู้
สีเหลืองทำไมเงียบ
ไม่ให้ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่
พายไม่เป็นก็ บางคนก็พายไม่เป็น ข้างหน้าจะมีกิ่งไม้นะครับ
Acting ว่ะ
ข้างนี้ระวังเด้อ
ไม่ก็เราว่า
Acting อ่ะ
หลับนะ
ลูก นอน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  นอน เอ้ยเอาลุงตกเหรอ
ใหญ่ด้วย
ลุงตกน้ำ
ลุงอยากเล่นมันบอกอยากเล่นก็ไม่บอกกันอ่ะ เรื่องของใครป๋องอะ
ไม่
แล้วพี่แบงค์เริ่มพึ่แล้ววะ หนูดูแล้วอะหนูดูแล้วอะ
จะลงเหรอ
หนูดูแล้วอะ หนูดูแล้วอะ
ลงไหม
หนูดูแล้ว
ไม่ต้องลงครับไม่ต้องลง
หนูกระเถิบเฉยๆหนูไม่ลงกระเถิบพอก็ยาวเลยนะ หนูกระเถิบไปเลยเห็นไหมกระเถิบแม่ โยกมึงหนักสุด
หัวอะไร
กูเป็นผู้เสียสละกูอยู่ข้างบนนี่มึง
อยากให้หนูขึ้นนะ
เดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เออ ต้นข้าวสนุกไหมเนี่ย
หลานดูไว้นะลูก
สนุกไหม
ไม่เก็บประสบการณ์ไว้ เอาเย็นไปถ้าหนูไม่พูดไม่ได้นะพี่แบงค์จะให้เพื่อนเขา เบียร์เย็นนะ
จะไม่ได้กินเบียร์เย็นจะกินเบียร์อุ่น
มีการบอกเอาเบียร์เย็นให้เขา พี่แบงค์
โอ้ยเยอะ
ชินชื่อชิน
ดำเองไหมเนี่ยหรือว่าลูกพี่ดำเหรอ
จะได้ อ๋อเขาอย่างนี้เหรอ
พ่อเขาอยู่นี่
ไม่เขายังไงอะ
ไม่รู้แทงปลาเหรอ
เหรอ
อ๋อแทงปลานุ่น
หันมาหรอ นี่มีแหมชุดแนว
อ๋อพี่แกล้งเมาแต่พี่ก็เมาจริงนะ
เดี๋ยวพี่จะตกน้ำมาแหละ
ทำอะไรเนี่ยทำไมมันแฟบ
อ้าวเห็นไหม
ข้าวนะ
อ๋อมึงโดนจุกไง
อ้าวหลักฐานมันมี
มึงจุกอยู่ข้างหลังสองตัวนี้
เนี่ยสองคนเนี่ย
ก็เนี่ยเหยียบหนูเห็น
เออ
มึงเลย มึง
ยุ เธอเป็นคนอย่างนี้
มึงเลย
ยุเธอเป็นคนนี้วะ
ด้วยกันนะ
ตีนหนึ่ง
กูตีนึงเหรอ
ระหว่างมือมึงนั่นน่ะตอนระหว่างมือมึงสองอันนั่นน่ะ
อ๋อกูเจอละ
ได้ยัง
ใช่ขาไหม
ไม่ใช่
ขาไหม
ฮะ
ไม่ใช่ได้อยู่
จะเล่นที
ได้อยู่
นั่นแหละอยู่ตรงมือมึงแล้วอ่ะน่ะมือน่ะ
ไหนเล่า
เอาก็มือมึงทับไว้แล้วนั่นน่ะ
ไหนเล่าไม่มี
เอามือจับไว้เปล่า
ไม่ห้ามทำนะ
ไม่ใช่มันสั้นมากเลยนะมันมองไม่เห็น
ไม่
แว่นเจอแล้วแต่ขาไม่เจอ
มองมึงลงมาเลยกูยังไม่เห็นเลย
นี่เราเจอแล้ว
โอ้
เป็นไงล่ะอียุกูบอกว่าอย่าเล่น ได้เล่นกันจนมึงได้เรื่องเลยเห็นไหม
ไม่ใช่จะ
ค่อยๆเดินเพื่อน
หนูบอกให้แต่พี่ว่า ผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะ
เออ นี่หมอขนาด
ลำ
อุ้ย
อะไรเนี่ยอ๋อหมาน้อย
ไอแคมปิ้ง
เดี๋ยวจะถ่ายวีโอให้มั่งดิ
แคมปิ้ง ไหนแคมปิ้งมานี่ก่อนเร็ว แคมปิ้งมานี่ก่อนเร็ว ปิ้งมานี่ก่อน เอ้ย
นี่เมื่อกี้เราไม่ได้ปลา
ปิ้ง
ปลาดุกมาจากไหนเนี่ย
ปิ้ง
คุณลุง
แคมปิ้ง
ไม่ได้ปลาดุกนะ หนูได้ปลาตะเพียน
ปรากฏเนี่ยปรากฏมัน
ตัวเบลอเลย
ครับนี่มาได้ตรงนี้เอง
อ่า
มาจากตลาดก็ไม่บอก
ไม่ใช่ครับปรากฏที่ชาวบ้านเขาตกไม่จากตลาดสักอย่างครับมีหมูอย่างเดียวที่มาจากตลาด
เหนื่อยมาก เร็วๆหลาน
นี่ปลาในคลองนี่ครับ
กินเลยกินเลย
เพราะว่าเราต้องเตรียมพร้อมไว้เกิดเราแห่ไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้เราก็ต้องมีตัวนี้สำรอง
ใครก็เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
<laughs>
ข้าวหลามหนูว่าถ่ายด้วยเจ๊ไหมวะ
ขอโทษนะครับ
ให้อ๋อ เอออ๋อยังไม่ได้
ไข่ไม่ได้จานครับไข่ไม่ได้จานครับ
ตุ๊กตาตุ๊กตาเอาให้อ๋อหน่อย
น้องจ๋า
เอาจานที่ร่วงเมื่อกี้ใช่ไหม
เออใช่
อ๋อ จานที่ร่วงเมื่อกี้ของเพื่อน
ให้ยูด้วย
อาโกอาโกโกไม่หรอไม่หรอไม่หรอฮัลโหลฮัลโหลเนี่ยไหวไหมอะ